สวัสดีครับ ผมปืนฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะ ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Ranger XLT ครับ คันนี้เป็นตัว XLT นะฮะ จัดเต็มครับคันนี้ กำลังเดินทางนะครับ ระหว่างทางน่าเจอวิวสวยๆนะครับ แวะพาชมตัวรถสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อน ตัวนี้นะฮะเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้า Ford นะฮะเป็นทรง Raptor นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนยกกระจังนะครับ ถอดกระจังเก่าออก แล้วก็เปลี่ยนกระจังตัวใหม่ใส่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะฮะ ไม่มีติดไฟเพิ่มนะครับ ตัวนี้ จะเน้นไปทางดุๆนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นคิ้วครอบไฟนะฮะ จะมีคำว่า Ranger ด้วยนะครับ เพิ่มมิติครับ คันนี้ไม่ได้ใส่สกู๊ปฝากระโปรงนะครับ จะปล่อยฝากระโปรงแบบเรียบๆนะฮะ เพราะว่าลูกค้าต้องการให้ข้างหน้าดูเรียบๆนะครับ แล้วก็เวลาขับ จะไม่บังทัศนวิสัยนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุด ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ให้มาเข้าชุดกับยางตัวนี้ครับ MAXXIS BIGHON นะฮะ ตัวนี้เป็นยาง BIGHON เจ็ดหกสี่ นะครับ ขนาด สองหกห้า เจ็ดห้า ขอบ สิบหก นะครับ มากับแม็กก้านนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก หกก้านนะฮะ สีดำด้านนะครับ ขอบ สิบหก ต่อมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้แก้มข้าง เอ็กซ์ แอล ที ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะฮะ ถ้าสังเกตตรงกลางก็ยังเป็นสีโครเมียมอยู่ แต่ว่าตรงขอบทั้งหมดเนี่ยเราใช้ชุดครอบนะครับ แล้วก็มากับชุดครอบกระจกครับ ชุดเบ้ารองมือเปิดประตูนะครับ ครอบมือเปิดนะฮะ เอ็กซ์ แอล ที ถ้าใส่ต้องต้องใส่ให้ครบเซตนะฮะ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้จะสาดโคลนไปครึ่งคันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ตัวนี้จะเป็น roll bar ของ Outlander นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมีไฟเบรกนะครับ เป็นตัวใหม่ของ Outlander นะครับ รับกับกันชนท้ายของ Outlander นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันชนเหล็กมีท่ออบข้างนะฮะ มากับห่วงลากสีแดงฮะ สีตัดกันแบบดุๆเลยนะครับ ด้านหลังก็มีเสริมสติกเกอร์เข้ามานิดหน่อยนะครับ เป็นสติกเกอร์ลายยางแล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบ้ารองเปิดกระบะหลังนะครับ พร้อมกับชุดครอบมือเปิดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ารองแบบปลายดาบนะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะ เอ็กซ์ แอล ที ปกติแล้วจะไม่มีราวหลังคานะครับ ตัวนี้เราใส่ราวหลังคาเพิ่ม ราวหลังคาจะเป็นสีดำนะครับ เป็นดำด้านนะครับ มีให้เลือกสองสีครับ เป็นดำด้านแบบนี้กับดำแล้วก็ตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะครับ ราวหลังคานี่เราต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เจาะหลังคานะครับ ใช้ สาม เอ็ม ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็ซิลิโคนยิงนะฮะ อันนี้ก็เป็นรอบๆคัน ดุๆเลยครับคันนี้ มีต้นแบบมาจาก Wildtrak คันที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แตกต่างกันก็ตรงที่ขนาดคิ้วล้อแล้วก็ตัวสกู๊ปนะฮะ นอกนั้น รายละเอียด ค่อนข้างที่จะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ปกติแล้ว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เราทำใหม่นะฮะ ใช้เป็นการหุ้มหนังให้ทั้งหมดเลยนะครับ เบาะภายในเราเปลี่ยนให้หมดนะครับ งานดีครับแนบสนิทนะฮะ หนังไม่มีโป่งพองนะครับ ตรงนี้เราก็ จะทำหนังที่ขอบประตูตรงนี้ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเดินด้ายสีแดงนะครับ เป็นแบบเดียวกับ ตัวเบาะเลย ด้านในนะครับ เบาะข้างหลัง เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ หุ้มใหม่ทั้งหมด เป็น เบาะดำเดินด้ายแดงนะครับ ให้ดูงานครับ ให้ดูความเข้ารูปของ ตัวหนังนะครับ แล้วก็ลวดลายของเบาะครับ แล้วก็ จอตัวนี้นะครับ เป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นจอระบบซิงค์ใหม่นะฮะ สามารถดูไฟล์ ดี วี ดี ได้โดยการใช้ ยู เอส บี เสียบนะฮะ ดูหนังได้เลย แล้วก็เรามีติด กล้องหน้ากล้องหลังเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกพร้อมกับกล้องถอยนะครับ ทำเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะฮะ รถคันนี้ก็เต็มออปชั่นครับ ฟูลเต็มอัตรานะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไงวันนี้ผมอาจจะต้องจบไว้ตรงนี้ เพราะว่า ด้วยสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ แล้วก็ เวลาที่จำกัดนะครับ ผมจะต้องเดินทางต่อนะครับ เพื่อไปส่งมอบเจ้าคันนี้ให้ถึงมือลูกค้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อำเภออู่ทอง ตำบลสะพังลานนะฮะ เหลือระยะทางอีกประมาณ เกือบเกือบร้อยโล นะครับ โอเค ยังไงวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับ ถ้ายังไงสนใจ รถยนต์ Ford นะฮะทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อมาคุยกับผมได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผม ได้ลงไว้ด้านล่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจ นะครับ แล้วก็ ติดตามรับข่าวสารใหม่ๆ จาก Channel ปืน Ford ด้วยนะครับผม โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันคันหน้านะครับ จะเป็นรถอะไรติดตามชมกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ